สวัสดีค่ะ กวางจาก pordipor yoga นะคะ วันนี้นะคะ กวางจะพาไปยืดบริหารคอบ่าไหล่นะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดตึงคอบ่าไหล่มากๆนะคะ ก็สามารถทำไปด้วยกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเอ่ออยากพูดถึงเรื่องการตึงคอบ่าไหล่ก่อนนะคะ เวลาที่เรารู้สึกปวดตรงบริเวณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนทั่วๆไปเนี่ยจะมีสาเหตุหลักๆนะคะ อยู่สองกรณีนะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือการที่กล้ามเนื้อส่วนนี้มันมีความเกร็งตึง ไม่ว่าจะเป็นจากการเล่นคอมเล่นมือถือนะคะ โดยเฉพาะคนสมัยเนี้ยที่ชอบก้ม <laughs> เล่นแบบนี้นะคะ เคยเห็นถ้าเดินไปตามสยามนะ ทุกร้านเลยนะ จะเป็นแบบ อยู่แบบนี้นะคะ ดังนั้น ตาก็จ้อง ไหล่ก็โค้ง ดังนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่มันจะปวดตึงบริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็คือกรณีที่หนึ่ง เกิดจากการใช้งานแล้วก็มีความเกร็งตึงบริเวณคอบ่าไหล่ ซึ่งวิธีแก้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องพายืดคอกันนะคะ ส่วนอันที่สอง ก็คือเรื่องของความไม่แข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะ ซึ่งวิธีนี้เวลาที่เราแก้นะคะ เราก็ต้องแก้ด้วยการเพิ่มความแข็งแรง กล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อส่วนนี้แข็งแรงปุ๊บ ต่อให้มันมีอาการตึงมากแค่ไหน มันก็จะไม่รู้สึกปวดนะคะ ก็เดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาไปยืดคอทั้งแปดทิศด้วยกันนะคะ ยืดหลังตรงเลย สามารถนั่งบนเก้าอี้ได้นะคะ หรือว่าจะนั่งบนพื้นขัดสมาธิสบายๆก็ได้นะ มือซ้ายวางที่พื้นนะคะ ยืดหลังตรง มือขวาจับที่ด้านบนของใบหูนะคะ จับที่ศีรษะหายใจเข้ายืดหลังตรง ออกนะคะ เอียงคอไปทางด้านขวา ถ้าคนที่เขาคอยืดมากๆนะคะ เขาสามารถเอาใบหูเนี่ยติดกับหัวไหล่ได้เลยนะ อ่ะ ถ้าเกิดใครที่ไหวนะคะ กดหัวไหล่ซ้ายลงนิดนึงนะคะ อืม เพื่อนกวางคนหนึ่งนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นคลิปวิดีโอที่ทำยืดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วเขาก็เอาไปทำตาม อย่างปกติเวลาทำคอมเนี่ย เขาก็คือจะ รอให้ปวดมากๆถึงจะรู้สึกว่ามันตึง แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าหลัง ทำงานทุกครั้ง เราไม่ต้องรอให้ปวดก็ได้ เรายืดคอเลยนะคะ มันก็จะรู้สึกดี แล้วก็ในระยะยาวแล้ว ถ้าเกิดเราทำเป็นกิจวัตร มันก็จะไม่ปวดอีกเลยนะคะ ขยันยืดบ่อยๆนะ เหมือนเราเพิ่ม พอก่อนนะคะ เหมือนเราเพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นด้วยนะคะ เปลี่ยนข้างหายใจเข้ายืดหลังตรง ออกนะคะ เอียงอีกด้านหนึ่ง บางคนจะตึงแต่ละข้างไม่เหมือนกันนะคะ หายใจลึกๆยาวๆ โอเค ค่อยๆคลายมือออกนะคะ ทีนี้ยืดด้านข้างแล้วเราจะไปยืดหน้าหลังนะคะ ประสานมือเข้ามา วางที่ท้ายทอยด้านหลังนะคะ ด้านหลังศีรษะนะ หายใจเข้ายืดหลังตรงไว้ ออกนะคะ ค่อยๆกดศีรษะลง กดคางชิดอกเลย สำคัญคือหลังต้องตรงนะคะ เวลาก้มมาอย่างนี้แล้วเราอาจจะลองโยกซ้ายขวาเบาๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกตึงมากนะคะ หรือจะค้างนิ่งไว้ก็ได้เหมือนกันนะโอเค ค่อยๆคลายมือออกนะคะ ทีนี้ประสานมือวางใต้คางหายใจเข้ายืดหลังตรง ออกนะคะ เชยคางขึ้นด้านบนเลย แหงนคอขึ้นไปให้สุดเลยนะคะ พัก ค่อยๆคลายมือออกมา โอเค รู้สึกโล่งนิดนึงนะคะ ทีนี้จะหันคอไปทางด้านขวา สี่สิบห้า องศานะ หันหน้าไปด้านขวา มือนะคะ วางที่ด้านหลังศีรษะนะ หายใจเข้ายืดหลังตรง ออกนะคะ ค่อยๆกดคางลงไปนะคะ ชิดกับไหปลาร้าของเรา หายใจลึกๆยาวๆ แล้วพยายามผ่อนคลายนะคะ กล้ามเนื้อส่วนที่เกร็งตึงมากๆเลยพักนะคะ ค่อยๆคลายออกมา คนที่เป็นเยอะๆอาจจะรู้สึกล้าวไปถึงบริเวณสะบักได้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะ ไปทางด้านซ้าย มือจับที่ด้านหลังศีรษะหายใจเข้า ออกนะคะ ค่อยๆกดคางชิดอกลงมาเลยพัก ค่อยๆคลายมือออกมานะคะ โอ้ย สามารถค้างไว้เท่าที่เราต้องการได้นะ ทีนี้อีกอันสุดท้ายนะคะ หันหน้ามาทางด้านขวา สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมนะคะ เอามือซ้ายแล้วกัน อ่ะ มือขวาดีกว่า โอเค ค่อยๆเชยคางนะคะ ขึ้นไปด้านบน อันนี้ยืดเส้นใต้คอนะคะ พักค่อยๆคลายออกมา ทีนี้เปลี่ยนด้านสุดท้ายแล้ว หายใจเข้า ออกนะคะ ค่อยๆเชยคางขึ้นไป พัก โอเค คลายมือออกมา อาจจะหมุนหัวไหล่นิดนึงนะคะ ผ่อนคลายนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพายืดสะบักนะคะ ให้เราเอาแขนขวาออกมาก่อน ปึ๊บ แล้วตั้งแขนซ้ายด้านบนแขนขวานะคะ ถ้าเกิดว่าใครตั้งแค่นี้แล้วมันตึงแล้วก็พอนะคะ ใครที่ไหวอาจจะเอามือประกบเข้าหากันนะ อ่า โอเค หายใจเข้านะคะ เฉียงให้ดู แล้วลองยกขึ้นนิดหนึ่ง อ่า ยกขึ้นให้สูงประมาณหัวไหล่นะคะ แล้วก็ออกโน้มตัวไปทางด้านหน้า แขม่วท้องโก่งหลังนิดหนึ่ง แล้วก็ยกซ้ายขวาเบาๆ เราจะประสานมือเข้าหากันได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ไหวก็เอามือแค่ชนกันพอนะ อันนี้ช่วยยืดสะบักนะคะ โอ้ ใครที่ตึงมากคือท่านี้นี่คือสุดๆไปเลยนะ เปลี่ยนข้างนะคะ ขวาอยู่ด้านบนหายใจเข้ายกแขนขึ้นข้อศอกสูง ออกนะคะ แขม่วท้องโก่งหลัง แล้วก็โยกซ้ายขวาเบาๆได้เลย มือด้านบนจะยังไงก็ได้นะคะ ประกบเอาฝ่ามือชนกันแบบนี้ก็ได้นะ โอเค พัก กลับมานั่ง ต่อไปนะคะ วาดแขนซ้ายไปทางด้านขวา ข้อศอกขวา แขนขวาขัดนะคะ แล้วก็ดึงยืดไปทางด้านซ้ายนะคะ ยืดแขนด้านนี้ยืดหัวไหล่นะคะ หายใจลึกๆยาวหันหน้ามองไปทางด้านซ้ายเลย ฝั่งตรงข้ามกับแขนนะ ตึงมากๆอ่ะ ถ้าคนที่เล่นคอมเล่นมือถือนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะตึงมากเช่นกันนะ พยายามคลายเยอะๆ ดึงตัวกลับมานะคะ อยู่ตรงกลาง เปลี่ยนข้างไปอีกด้านหนึ่ง ดึงมือไปข้อศอกไม่งอยืดไปเลยนะคะ ทางด้านซ้ายเราหันหน้าไปทางด้านขวา พัก โอเคนะคะ มือซ้ายจับข้อศอกขวาหายใจเข้ายืดหลังตรง ออกนะคะ ค่อยๆดึงยืดไป ใครที่ไหวอาจจะเอาศีรษะดันแขนไปทางด้านหลังนะคะ ท่านี้ช่วยเปิดยืดนะคะ ใต้แขนของเรานะ แล้วก็บางคนก็จะรู้สึกตึงที่ด้านหลังหัวไหล่ด้วยนะคะ อาการตึงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ตึงตรงนู้น บางคนก็ตึงตรงนี้ มันแล้วแต่ว่ากล้ามเนื้อของเราส่วนไหนมีความเกร็งตึงมากกว่ากันนะคะ ส่วนนั้นก็จะแสดงอาการก่อนนะ เปลี่ยนข้างนะคะ โอ้ พยายามหายใจลึกๆ ผ่อนคลาย ถ้าไม่ไหวก็หายใจออกปากเป่าเป็นช่วงๆนะคะ โอเค พัก ค่อยๆคลายมือออกมา สะบัดแขนได้นะคะ หมุนหัวไหล่นิดนึง แล้วก็หมุนมาด้านหน้า โอเค อันนี้ก็คือการยืดคอบ่าไหล่ของเรานะคะ ต่อไปเราจะพาไปบริหารกัน การบริหารคอบ่าไหล่นะคะ มีแค่ท่าเดียวเท่านั้นที่เราจำไว้แล้วเอาไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ท่านี้เป็นท่าที่ช่วยให้กวางหายจากการปวดคอบ่าไหล่นะคะ ทำประมาณ สาม เดือนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำทุกวันนะ ถ้าเกิดว่าทำทุกวันเนี่ยก็สามารถแข็งแรงขึ้นได้ภายในเวลารวดเร็วมากนะคะ อาจจะแค่ไม่เกินเดือนเดียวนะคะ อ่ะ ทำให้ดูว่าทำยังไงนะคะ ตั้งมือขึ้นมานิดนึงนะคะ เหยียดแขนให้ตรงนะ กระดกมือนิดนึง แล้วยกหัวไหล่ขึ้น กระแทกลง ปึก ลงไปแบบนี้นะคะ เวลายกหัวไหล่เนี่ย ยกให้สูงเหมือนกับว่าจะชิดใบหู และกระแทกลงไปตรงๆ อ่า แบบนี้นะคะ คนที่ เอ่อ บางคนที่อ่อนแอตรงนี้มากๆอ่ะ ข้อศอกมันจะแบบ เหมือนมันไม่มีแรงในการยกอ่ะ ข้อศอกมันจะ มันจะงอเพื่อช่วยยกนะคะ ก็ไม่เป็นไร ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถทำต่อเนื่องกันได้เกิน หกสิบ ครั้งนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ทำ สี่สิบ ครั้ง สอง เซตนะคะ แล้วก็เราก็ฝึกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ สักเดือนหนึ่งก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวลองทำดูก่อนนะคะ สี่สิบ ครั้ง สอง เซต ไปด้วยกันเลย กระดกมือขึ้นมา ยืดหลังตรงนะคะ อ่า หัวไหล่ หายใจเข้ายกไหล่ขึ้น ออกสบายๆ ทิ้งลงไปเลย หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ห้า หก หายใจลึก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม หายใจลึก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ กระแทกตรงๆ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ อีกเซตหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบ โอ้ บางคนจะรู้สึกแล้วนะคะ ว่าตรงนี้มันร้อนๆ ก็คือตอนนี้เริ่มมีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงตรงนี้มากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกเซตหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าคนที่แข็งแรงมากเนี่ย เขาจะสามารถทำ หกสิบ ครั้งเป็นอย่างน้อยต่อเนื่องกันได้นะคะ หรือว่าถ้าได้สัก แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย ก็คือถือว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแรงมากนะคะ แต่ว่าถ้าได้เกินสักร้อยครั้งไปถึง หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ก็คือแข็งแรงโอเคเลยสุดๆไปเลยนะคะ ที่ศูนย์กวางที่ที่เรียนน่ะนะคะ เขาให้ทำ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง <laughs> ต่อเนื่องกันรวดเดียวนะคะ แล้วก็ทำช้าด้วย ทำช้าจะจะหนักกว่าทำเร็วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองอีกเซตหนึ่งนะคะ สี่สิบ ครั้งนะ สำหรับมือใหม่ก็ สี่สิบ ครั้ง สอง เซตนะคะ หายใจเข้ายกไหล่ขึ้น ออกทิ้งลง หนึ่ง ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง อดทนไว้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ทำได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจลึก หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ อีกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบ โอ้ พัก โอเค ถ้าเกิดว่าสามารถทำแบบนี้นะคะ สี่สิบ ครั้ง สอง เซตได้ทุกวันเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ กวางรับรองได้เลยว่าแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วการปวดคอบ่าไหล่ของเราก็จะลดลงด้วยนะคะ แล้วหลังจากมันแข็งแรงพอที่ที่เรารู้สึกว่า สี่สิบ ครั้งเริ่มน้อยไป เราก็ค่อยเพิ่มเป็น หกสิบ ครั้ง หกสิบ สี่สิบ นะคะ ตอนแรกก็ สี่สิบ สี่สิบ แล้วก็เป็น หกสิบ สี่สิบ ต่อไปก็เป็น แปดสิบ นะคะ รวดเดียวเลยนะ แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง รวดเดียวเลยนะคะ อาจจะอัพไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้ ก็แล้วแต่ <laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอให้อาการดีขึ้นทุกๆคนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย